ครับ สวัสดีครับ อันนี้มาดู Mitsubishi นะครับ MT 265 นะครับ 26 แรง ตัวนี้เป็น 4 สูบนะครับ พวงมาลัย power เป็นเกียร์ shuttle นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง Direct นะครับ ดู body รอบคันคันนี้ค่อนข้างจะใหม่เลยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้มีกระบอกปรับเอียงมานะครับ มีหลังคามานะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นแบบเดิมๆเลยครับ นี้ชั่วโมงน้อยนะครับ รถสภาพค่อนข้างดีนะครับ จะมีตำหนิก็คือยางนะครับ จอดแบนมานะครับนี่ครับ จะเป็น2ด้านนะครับ แต่ไม่มีตัวเนื้อไม่มีแตกลายงานะครับ ตัวเนื้อไม่มีแตกลายงานะครับ ก็จะมีตำหนิแค่ตรงนี้นะครับ น็อตล้อน็อตจับยังเป็นสีทองอยู่นะครับ เดี๋ยวดู ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ อันนี้ นี้สีเดิมสติกเกอร์เดิมสีเดิมนะครับ ครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้าง ตัวใหญ่อยู่นะครับ ก็แนะนำเลยนะครับ อันนี้ใครหากำลังดีๆนะครับ ถ่ายไล่ได้เลยนะครับ นี่ body เดิมๆนะครับ ดู body ไม่มีผุนะครับ มี belt มานะครับ นี้มี belt มีกล่องเก็บเครื่องมือครับ ครับ กล่องเก็บเครื่องมือนะครับ ครับรถค่อนข้างสภาพค่อนข้างจะใหม่เลยนะครับ ดูไล่เกียร์นะครับ อันนี้เป็น slow นะครับ slow ทั้งสองก้านเลยนะครับ ก็จะเป็น slow สี่เกียร์นะครับ slow ก็เป็น4ระดับเลยนะครับ ตัวนี้ PTO ครับ PTO มี4ระดับนะครับ PTO ตัวนี้นะครับ จะมี4ระดับนะครับ1 2 3 4นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นกลับ ซ้ายขวานะครับ ปั่นซ้ายปั่นขวาได้นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็น PTO ปั่นขวา4ระดับ ปั่นซ้ายได้4ระดับนะครับ นี่ครับ ตัวกลับซ้ายตัวกลับขวานะครับ จะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ อันนี้เกียร์หลักครับ1 2 3 4ครับนี่ครับ slow มี4แล้วครับ อันนี้เกียร์หลัก1 2 3 4ครับเหมือนเกียร์รถยนต์เลย อันนี้ใส่คาไว้ได้นะครับ นี่ครับ ใส่คาไว้1ก็ได้2ก็ได้นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นปรับหางวางช้าวางไวนะครับ ตัวนั้นปรับขึ้นลงครับ เบาะสไลด์หน้าหลังได้นะครับ ก็ตัวนี้พวงมาลัยปรับขึ้นปรับลงได้ครับ ตามความเหมาะสมของคนขับได้เลยนะครับ นี่ครับ เกียร์ shuttle ครับนี่ครับ เดินหน้า2ก็ถอยหลัง2นะครับ เดินหน้า4ก็ถอยหลัง4ครับ ครับเกียร์ shuttle ครับ ตัวนี้เดินหน้าถอยหลังครับ เกียร์ shuttle ได้เลย ก็ตำแหน่งนี้เป็น PTO นะครับ PTO ก็ตามเลขเลยครับ1 2 3 4นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกลับซ้ายกับขวานะครับ PTO ตัวนี้ปั่นกลับซ้ายกับขวาได้ครับ เครื่องตัวนี้เป็น direct นะครับ ก็เหยียบคลัตช์แล้วก็สตาร์ทได้เลยนะครับ ติดค่อนข้างง่ายนะครับ มีไฟเลี้ยว ครับไฟเลี้ยว แต่ดังนะครับ ดู PTO นะครับ ไฟเลี้ยวมีด้านหน้าด้านหลังนะครับ นี้ PTO ครับอันนี้ตอนนี้ปั่นมาทางขวานะครับ PTO มี4ระดับนะครับนี่ปั่นมาทางขวาเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนตัวนี้นะครับ นี่ครับโยกไปนิดนึงนี่กลับซ้ายแล้วครับ ครับในกรณีที่หญ้าติดนะครับโรตารี่นะครับ ก็ถ้าติดไม่เยอะนะครับก็ปั่นกลับก็จะสลัดหลุดนะครับตัวนี้ นี่ไฮดรอลิกด้านหลังนะครับก็ขึ้นลงปกตินะครับ วางช้าวางไวเราปรับได้นะครับ นี่ครับ วางช้าวางไวเราปรับได้ครับ นี้กระบอกปรับเอียงนะครับ ปรับบนรถได้เลยนะครับได้ใช้นะครับตัวนี้ปรับตั้งฐานนะครับ ปรับเครื่องตัดหญ้าครับปรับความเอียงตามพื้นที่ได้เลยนะครับตามความเหมาะสมนะครับของพื้นที่แต่ละที่นะครับ ครับ โครงหลังคาก็ มาเดิมๆนะครับพลาสติกหุ้มยังอยู่นะครับนี่ครับ ครับตามสังเกตนะครับ เก็บเดิมๆเสาหลังคามาจากเดิมๆอย่างนี้นะครับ ครับหน้าจอเรือนไมล์ขึ้นครบนะครับ ก็อันนี้เป็นพวงมาลัย power ครับนี่ครับ นี่เป็น power นะครับ นิ้วหมุนได้เลยนะครับนี่ครับ ก็ผู้สูงอายุก็ขับได้ครับเด็กก็ขับได้ครับนี่ครับเบามาก เบาจริงๆครับคันนี้ ครับ รถคันนี้368ชั่วโมงนะครับ สภาพค่อนข้างจะใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันนะครับ นี่ครับ นี้เป็นเครื่อง4สูบเป็นเครื่องไดเรกนะครับ ก็อันนี้ครับ เดิมๆนะครับอันนี้สีเดิมๆนะครับพวกน็อตพวก แป๊บปั๊มสปริงอะไรยังเป็น ชุบทองอยู่เลยนะครับ เป็น4สูบนะครับตัวนี้เป็นไดเรก ไวระบายนะครับ ครับ เครื่องค่อนข้างดีนะครับมัน ยังใหม่อยู่นะครับอันนี้ สภาพตัวรถยังใหม่อยู่เลย ดูตามหัวน็อตนะครับ ตามน็อตตามอะไรก็ยังใหม่ เป็นสีทองอยู่นะครับ ครับ น้ำก็ปกตินะครับ นี้จะเป็นที่เติมน้ำมันโซล่านะครับ ดีเซลแล้วนะครับ โอ้นี่ครับ ปั๊มเป็นปั๊ม2ตัวนะครับตัวนี้จะเป็นปั๊ม ปั่นไฮดรอลิกนะครับแล้วก็ปั่นพวงมาลัย power นะครับ ตัวหนึ่งนะครับนี่ครับ อันนี้สีเดิมนะครับเดิมๆมาอย่างนี้เลย ครับ นี้ดับก็ดับที่สวิตช์กุญแจนะครับ ครับดับที่สวิตช์กุญแจได้เลย ครับตัวนี้ก็จะเป็นมิตซูนะครับ MT 265นะครับ ก็ใครหารถกำลังดีๆนะครับ หาเครื่อง4สูบนะครับใครหาไปใส่ล้อโย่งล้ออะไรครับนี่ครับ ก็แนะนำตัวนี้นะครับถ่ายไล่ได้เลยนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 175,000 บาทนะครับราคานี้ไม่ไกลก็จัดส่งให้นะครับ แต่ถ้าขับเองอะไรเงี้ยครับแนะนำคันนี้นะครับ ปั่นแอร์บัสครับช็อปหญ้าครับ ตัวนี้ถ้าเป็น ข้าวโพดก็หยอด3แถวได้สบายครับ3แถวถึง4แถวได้เลยนะครับนี่ตัวก็ค่อนข้างใหญ่นะครับเท่ากับ36 40บ้านเราเลยนะครับอันนี้ ครับท้ายเธอใหญ่ครับ ก็สนใจไงก็ติดต่อสอบถามมานะครับที่เบอร์ 0632429745 ครับ เป็นเบอร์โทรและเป็น ID Line นะครับ หรือมาดูได้แถวสี่แยกซอย 12 ครับอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีครับ หรือเข้าใน Google Map ก็ได้ครับพิมพ์ว่าโอ๋ซอย 9 ลพบุรีครับก็จะขึ้นมาตามตำแหน่งนะครับ ครับดูตัวจริงได้ครับ ตัวนี้จะเป็น ปรับพวงมาลัยนะครับ ครับ เข้าออกได้ ครับแผ่นเพจแผ่นอะไรก็เดิมๆนะครับ ครับ ก็ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมานะครับ กำลังดีๆครับ แนะนำเป็นตัวนี้นะครับ สภาพค่อนข้างสวยครับคันนี้ ครับเป็น Mitsu MT 265ครับ26แรงตัวนี้เป็น4สูบครับพวงมาลัย power เกียร์ shuttle ครับ ครับขอบคุณครับวิดีโอตัวนี้กลับได้2ฝั่งนะครับปั่นขวา4ระดับปั่นซ้าย4ระดับครับ ครับขอบคุณครับฝากไว้ด้วยครับ